ผมตามหาคนที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกันกับผม ผมเชื่อว่าถ้าสังคมในโครงการผมเนี่ยมีคนคิดคล้ายๆกันชอบเหมือนกันคุยในเรื่องเดียวกัน มารวมตัวอยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ ผมโจ้วุฒินันท์ดวงลาปา เป็นเจ้าของโครงการคันนาวิลล์นะครับ โครงการที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ดินจัดสรรในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึง แรงบันดาลใจในการทำโครงการนี้นะครับ แล้วก็หลักการการออกแบบนะครับ และที่สำคัญเลยผมกำลังจะมาตามหาเพื่อนบ้าน คนที่ชื่นชอบในการทำสวนเกษตร หรือว่ากำลังมองหาบ้านสวนเกษตร นะครับ หลังเล็กๆสักหนึ่งหลังเอาไว้ทำแคมปิ้งกัน เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์จะได้มาพักผ่อนกันนะครับ ยังไงวันนี้ลองฟังคอนเซปต์ของโครงการผมดูนะครับผม ซึ่งที่มาของโครงการคันนาวิลล์นะฮะ เริ่มจากตัวผมก่อนเลย ผมเป็นคนอีสานนะครับ เป็นคนจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งผมก็เติบโตมากับครอบครัวที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ ผมว่าการที่เราได้อยู่ในครอบครัวที่ทำการเกษตรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมันมีความสุขดีอะซึ่งผมเห็นมาตั้งแต่รุ่นของคุณปู่แล้วนะครับ ที่ เขาแบ่งพื้นที่เนาะที่จังหวัดเลยเนี่ย บ้านผมก็จะมีพื้นที่ประมาณสักสามสิบไร่นะฮะ แล้วผมก็เอามาแบ่งนะฮะ เป็นสวนยางพารา เป็นไร่อ้อย แหล่งน้ำ นาข้าว พืชผัก แล้วก็รวมถึงสวนผลไม้นะฮะ ผมรู้สึกว่าครอบครัวผมอะแทบจะไม่ต้องซื้อพวกผักพวกผลไม้อะไรเงี้ยกินเลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าอ่ะอยากกินอะไรเดินเข้าไปที่สวนเข้าไปที่ไร่นะฮะ ผมมีความสุขทุกครั้งเลยอะในในเวลาที่ผมกลับบ้าน เราก็เก็บเอาความรู้สึกนั้นแหละมาเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งผมก็คิดอยู่ตลอดว่าถ้าผมมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมอยากจะหาที่ดินสักหนึ่งแปลงเอาไว้ทำพื้นที่เป็นสวนเกษตร หรือว่าเป็นบ้านพักสวนเกษตรอย่างเงี้ย แต่โจทย์มันก็คือต้องไม่ไกลกรุงเทพนะฮะ ต้องเดินทางจากตัวกรุงเทพไปไม่เกินสักชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงประมาณเนี้ยนะครับผม ถึงเลือกโครงการที่นี่นะฮะ ที่ที่ตำบลศาลาครุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุม จริงๆผมไปดูมาหลายจังหวัดเลยนะครับ บางพื้นที่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะฮะว่า อ่ะไปบางที่ก็ไกลบางที่ก็แห้งแล้งนะครับแต่ว่าพอมาเป็นตรงเนี้ย เออมันเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งถ้าเราทำงานที่กรุงเทพอะอย่างน้อยเราก็ขับรถมาที่สวนเราเนี่ยได้สบายเลยนะครับ แต่ที่สำคัญกว่าการเดินทางมันคือสิ่งแวดล้อมมากกว่านะครับบริบทพื้นที่ตรงเนี้ยมันเขาทำอะไรอยู่บ้างนะฮะชาวบ้านที่เนี่ยฮะเขาทำ สวนกล้วย สวน ละมุดสวนส้มอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง การเกษตรของเขาอะอุดมสมบูรณ์มากผมก็เลยโอเคเราได้ที่แล้วแต่เราจะหาแปลงไหนมันถึงจะเหมาะสมกับการทำทำโครงการนี้ พอผมได้ที่ดินมาแล้วเนี่ยทำไมผมถึงต้องจัดสรรใช่ไหมครับการจัดสรรที่ดินเนี่ยจริงๆมันมันคือการจัดสรรพื้นที่ให้มีความสะดวกสบายเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับผมเป็นคนเมืองถ้าที่ดินหนึ่งแปลงมันไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีถนนไม่มีท่อระบายน้ำ ไม่มีพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่จัดตั้งนิติไม่มีความปลอดภัย ผมก็ไม่ซื้อที่ดินนะเออซึ่งโจทย์เนี้ยมันเป็นโจทย์ของคนเมืองที่จำเป็นต้องมีอ่ะผมก็เลยเอาพื้นที่ของผมเนี่ยภายในยี่สิบไร่เนี่ยมาทำจัดสรรให้มันถูกต้องซะนะครับมาทำจัดสรรให้มันให้มันมีสาธารณูปโภคครบทุกอย่างเลยนะครับ หลักการการออกแบบของโครงการคันนาวิลล์นะครับซึ่งผมออกแบบตามภูมิสังคมนะครับเป็นการออกแบบ ภูมิให้เข้ากับสังคมให้มากที่สุดนะครับภูมิก็คือเรื่องของดินน้ำลมไฟนะครับสังคมก็คือผู้คนนะครับที่ เขามีประเพณียังไงเขามีวัฒนธรรมยังไงและเขามีความเชื่อกันยังไงอยู่แล้วนะครับซึ่งผมจะเอาสองแบบนี้มารวมตัวกัน ให้มีความลงตัวมากที่สุดนะฮะ ภูมิของสังคมโครงการคันนาวิลล์นะครับภูมิก็คือดินเนี่ยแน่นอนดินเราดีอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราสำรวจจากชาวไร่ชาวสวนที่นี่นะฮะที่ที่เขาทำนะฮะเขาก็จะทำสวนกล้วยสวนละมุดจริงๆผลผลิตเขาลูกใหญ่มากเลยนะครับ ดินก็เป็นดินดำนะครับพื้นที่แรกๆพื้นที่แปลงนี้เป็นเป็นเป็นทุ่งนาแล้วก็ให้คนมาเช่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแน่นอนฮะมันต้องมีขี้วัวขี้ควายเลยละที่มันอยู่อยู่ในดินมันทำให้ดินเราดีนะครับอย่างที่สองคือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำเนี่ยผมว่าสำคัญเลยนะฮะเรามีคลองด้านหน้านะฮะ เราสามารถดึงน้ำจากข้างนอกเข้ามาใช้ได้แต่ว่าแน่นอนการออกแบบของโครงการเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำข้างนอกนะครับเราจะเป็นการจัดการน้ำให้น้ำเนี่ยมันใช้เพียงพอในพื้นที่หนึ่งไร่ของเรานะครับ ข้อที่สามเป็นเรื่องของลมนะครับลมเนี่ย ฝั่ง ด้านหลังโครงการนะฮะจะเป็นฝั่งทิศใต้นะฮะลมจะอุ้มเอาน้ำฝั่งทิศใต้มาอ่ะทำไมมีน้ำข้างหลังโครงการเราเป็นบ่อปลาขนาดใหญ่พื้นที่สองร้อยเจ็ดสิบไร่เป็นบ่อปลานะฮะลมจากทิศใต้ก็จะอุ้มน้ำ พัดผ่านโครงการเรามา แน่นอนเย็นแน่นอนฮะถ้าอยู่ฝั่งทิศใต้นะครับส่วนฝั่งทิศเหนือ เราก็ยังเป็นบ่อปลาอีกซึ่งเป็นบ่อปลาขนาดใหญ่เลยประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ไร่นะฮะฝั่งนั้นก็เย็นฝั่งข้างหลังก็เย็นทีเนี้ย ความเย็นเฉยๆไม่พอมันมีข้อดีตรงที่ว่าโครงการเราปลอดเรื่องของสารเคมีจากเพื่อนบ้านแน่นอนเพราะว่าสองข้างของเราเนี่ยทำบ่อปลาไม่มีสารเคมีแน่นอนมันไม่ใช่ทุ่งนานะครับทีนี้เรื่องของไฟนะฮะเรื่องของไฟก็คือแสงแดดพระอาทิตย์นี่แหละครับผมว่าตรงเนี้ย เราจะปรับในเรื่องของการปลูกพืชมากกว่านะฮะว่าพืชอันไหนต้องการแดดมากพืชอันไหนต้องการแดดน้อยซึ่งผมจะมีรายชื่อต้นไม้พวกนี้ให้กับเพื่อนบ้านผม เลือกอยู่แล้วว่าต้องการปลูกอะไรบ้างนะฮะ ส่วนสังคมของคนที่อยู่ที่เนี่ยนะฮะผมว่า ดีอยู่แล้วนะฮะผมก็ได้สัมผัสกับลุงอบตลุงผู้นำที่เนี่ยซึ่งน่ารักมากนะฮะท่านก็ให้ความเมตตาเข้ามาช่วยเหลือผมหลายๆอย่างนะฮะทีนี้ผมต้องทำ ภายในหนึ่งไร่เนี่ยให้มันตอบโจทย์กับคนเมืองให้มากที่สุดนะฮะ ก็คือภายในพื้นที่หนึ่งไร่อะฮะผมจะแบ่งพื้นที่ให้เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะจะได้เห็นภาพง่ายๆ อ่าโคกบ้านผมเรียกว่าโคกบ้านเลยนะโคกบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เอาไว้ปลูกผักปลูกพืชที่มันเป็นผลไม้เนี่ย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้เป็นแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำก็จะเป็นเป็นบ่อบ่อน้ำหนองน้ำนะฮะแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่แล้วก็หลุมขนมครกนะครับซึ่งสองตัวเนี้ยมันมีความสำคัญนะฮะทำให้พื้นที่ภายในหนึ่งไร่เนี่ยใช้น้ำได้เพียงพอนะครับหลักการของหลุมขนมครกก็คือว่าเอาไว้กักเก็บน้ำเวลาน้ำเต็มหลุมขนมครกเนี่ยมันก็จะไหลผ่านคลองไส้ไก่มานะฮะคลองไส้ไก่เต็มปุ๊บมันก็จะไหลลงมาเก็บใน ในบ่อน้ำที่ที่ลึกประมาณสักสี่เมตรนะครับ ทีเนี้ยทำไมถึงต้องทำบ่อให้มันลึกสี่เมตรจริงๆการขุดบ่อเราต้องคำนึงถึงการระเหยของน้ำด้วยนะฮะซึ่งวันหนึ่งเนี่ย น้ำมันจะระเหยไปวันละหนึ่งเซนนะฮะถ้าเกิดว่าบ่อเราลึก น้อยกว่าสามเมตรอย่างเงี้ยถ้าฝนไม่ตกเลย สามร้อยวันแน่นอนฮะน้ำมันหายไปหมดเลย แน่นอนนะฮะผมก็เลยจำเป็นต้อง ยังไงก็ได้ให้มันขุดลึกลงไปกว่าสามร้อยหกสิบห้าหน่อยนะฮะอาจจะลึกประมาณสักสี่เมตรนี่แหละดี ถึงฝนจะไม่ตกแน่นอนน้ำแล้วก็ยังมีใช้เพียงพอภายในพื้นที่หนึ่งไร่ของเราอยู่นะครับผม เรื่องของการออกแบบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญเลยผมรู้สึกภูมิใจกับโครงการนี้มากนะฮะเพราะว่า เราได้ทำตามความฝันตั้งแต่วัยเด็กของเราแล้วแหละนะฮะแล้วก็ ถ้ามันจะภูมิใจไปมากกว่านี้ผมตามหาเพื่อนบ้านนะฮะผมตามหาคนที่มีหัวใจสีเขียวเหมือนกันกับผมนะฮะซึ่งผมตั้งใจทำโครงการนี้มากนะฮะผมเชื่อว่าถ้าสังคมในโครงการผมเนี่ยมีคนคิดคล้ายๆกันชอบเหมือนกันคุยในเรื่องเดียวกันมารวมตัวอยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่มีความสุขมากๆนะครับจริงๆผมตั้งใจในการทำโครงการนี้เนาะผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูว่าความตั้งใจของผมมันจะตรงกับใจที่ทุกคนตั้งไว้หรือเปล่านะครับถ้ามันตรงกันก็โอเคมาเป็นเพื่อนบ้านกันครับ ขอบคุณครับ
มาเล่นน้ำกัน